สวัสดีค่ะ ชื่อแตงกวานะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปติดตามชีวิต 1 วันกันเนาะว่า One Day with me เนี่ยเราทำอะไรบ้าง เช้านี้นะคะมีคลาสเรียนเนาะตอน9โมงตอนนี้ก็8โมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปเตรียมตัวออกไปข้างนอกกันเลย อาหารเช้าของวันนี้นะคะ เป็นโยเกิร์ต bowl นะคะ แบบรีบๆ เพราะว่าไม่มีเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน
A few moments later.
โอเค จะถึงตึกแล้วนะคะ โชคดีที่หออยู่ใกล้เดินมาแค่ 5 นาทีก็ถึง แต่ว่า <laughs> ฝนตกแบบ
I haven't photocopied too many, but actually looking at you in the room, I've probably got enough copies for you to have one each.
วิชาที่เรียนวันนี้เนี่ยก็เป็นวิชา Research Method เนาะ ก็แบบ1ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ มึนๆเหมือนกัน เลิกเรียนแล้วตอนนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปซื้อเสื้อฮู้ดกันนะคะ ที่ช็อปของ uni เพราะว่ามันเหมือนมีเสื้อฮู้ดอันใหม่นะคะ สีชมพูอยากได้ อากาศวันนี้ก็แบบฝนตกนะคะ ตามสไตล์ UK <laughs> หนาวมาก ถึงห้องแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมาก เพราะว่าหนาวลมแรงแล้วก็ฝนตกนะคะวันนี้ แต่ว่าต้องลุกขึ้นไปทำการบ้าน เพราะว่าต้องตอนบ่ายมีนัดต่อนะคะ ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนจะได้ออกไปข้างนอกได้ อันนี้ก็เป็นการบ้านที่กำลังทำอยู่นะคะ วิชาแฟชั่น Promotion and Marketing เนาะ เดี๋ยวให้ดูแวบๆนะคะ
การบ้านก็เป็นแบบทำ presentation เนาะงานนี้เขาให้วิเคราะห์ advertisement นะคะว่าความหมายของโฆษณาเนี่ยมันเป็นความหมายอะไรบ้าง อันนี้เราก็ทำของแบรนด์ Dior นะคะ ประมาณนี้
เดี๋ยวจะไปทำต่อให้เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ
A few moments later.
ทำงานเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกับพี่ๆนะคะ แล้วก็ไปเดินห้าง High Cross เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าห้าง High Cross เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ เจอพี่สาวแล้วนะคะ
จะไปซื้อครกนะคะเพื่อนๆ
ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราจะหาซื้อครกได้จากที่ไหนในเลสเตอร์
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ถึงแล้ววันนี้ได้กินแน่นอน open นะคะ มาแล้วนะคะ อย่างแรกหมูกรอบกับไก่
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะเพื่อนๆ
มาแล้วค่ะอีก2เมนูฮะเก๋ากับขนมจีบนะคะ น่ากินมากชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เสี่ยวหลงเปาค่ะ ครบแล้วปะ
หิวไง เอ้า จุยซี่
กล้องอยู่ทางไหนคะ
นั่งกินเฝอดีกว่า
กินหมดแล้วนะคะ จุกมาก เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะชำระหนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไป High Cross ต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้ง ใน High Cross นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแต่งไฟคริสต์มาสแล้วนิดหน่อย <laughs> นี่นะคะพี่สาวจะได้รองเท้าแล้วมาที่
ใช่ค่ะ
JD Sport นะคะที่ High Cross อันนี้ก็เป็นร้านหนังสือนะคะ ที่อยู่ในห้าง High Cross แต่เราเข้ามาร้านหนังสือเราไม่ได้จะมาซื้อหนังสือนะคะเป็นทางผ่าน เป็นร้านเสื้อผ้า <laughs> นี่ทุกคนตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกาใจกลาง city centre นะคะ นี่เขาก็ตั้งต้นคริสต์มาสกันแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะธันวาแล้วเนาะ อันนี้ก็บรรยากาศ city centre นะคะ เดี๋ยวกำลังจะพาพี่เจสซี่ไปซื้อเตารีดนะคะ
ใช่ค่ะ หอไม่มีเตารีดให้ค่ะเพื่อนๆ
เออแต่ว่าหอน้องมีนะคะ <laughs> หอน้องมีเตารีดให้เลย ก็ใครจะมาเรียนต่อก็เลือกหอดีๆ
อย่าเลือกหอที่ไกลจากตึกนะคะ
<laughs> ใช
ไม่บ่อกใบ้ค่ะว่าเจสซี่อยู่ไหนนะคะ
เดี๋ยวถึง Argos แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปซื้อของ Argos กันว่า
วิธีซื้อเป็นยังไง
สั่งยังไง เออ
ของไหมคะ
มาเลยค่ะ รีวิวสั่งของ
นี่นะคะ เราก็ search ไปเลย
search ไปเลย
18 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ 700 กว่าบาท แพงไหม Pay now เลย
โหลด
เรียบร้อย ก็จะ
เตรียมตัวไปรับของได้เลย ได้แล้วนะคะเตารีดรับมาเรียบร้อย
ฟันเป็น
มาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งนะคะ อยากบอกว่าอังกฤษเนี่ยมันสามารถ refund ได้ เวลาซื้อเสื้อผ้า
ใช่
สมมติว่าเราไปใส่แล้วเราแบบไม่ชอบไม่พอดี เราก็เอามา refund นะคะ แต่อย่าตัดป้าย <laughs> อย่าทิ้งใบเสร็จ
ว่าเราทำกี่ตัวแล้ว
เพราะว่าทำเยอะมากนะคะ สั่งของออนไลน์แล้วใส่ไม่ได้ ก็ refund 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 นะคะ ออกจาก High Cross แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ ตอนนี้จะมาทำ mission ก่อน ก็คือซื้อครก
กินเลทีน
ถึงแล้วนะ
ถึงเร็วมากเลย
นี่ร้านจีน
แปดเท่าไหร่
นี่เจอแล้วครกตำส้มตำ
คูณ42ราคานะคะเพื่อนๆ
แพงมาก แต่เพื่อส้มตำซื้อไหม
8 นิ้วเหรอ
พี่สาวได้ครกไปแล้วนะคะ อันนี้ร้านเสื้อผ้าวินเทจนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านวินเทจอีกร้านหนึ่งนะคะในเลสเตอร์ The Vintage Scene ตอนนี้เราก็อยู่ที่ย่านเซนต์มาร์ตินสแควร์แล้วนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแบบร้านอาหาร ตอนเย็นๆเขาก็จะมานั่งกินอาหารนั่งดื่มกัน นี่ร้านอาหารไทยนะคะ ร้านนี้ก็มีคนมาทำพาร์ทไทม์เยอะ ใครมาเรียนต่อก็ลองสมัครดูได้กิกกลิ้งนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ก็แยกกับพี่สาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับหอแล้ว ไปทำการบ้านต่ออีกชิ้นหนึ่ง วันนี้ก็แบบอากาศหนาวมากนะคะ แล้วใส่กระโปรงสั้นต้องรีบกลับหอแล้วไม่ไหวแล้ว สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็สนใจอยากจะมาเรียนต่ออังกฤษเหมือนกับแตงกวา ก็สามารถติดต่อพี่ๆแมงโก้มาได้เลยนะคะ มากับแมงโก้เนี่ยรับรองว่าอุ่นใจแน่นอน เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็ตอบแชทไวมากนะคะ รับรองสบายใจแน่นอน ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย